โอเค สวัสดีครับผม เจอกับช่อง THE GOD เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาย้าย ID League of Legends กันนะครับผม ก็จาก Garena ไป Riot เนาะ เพราะว่า Garena หมดสัญญาแล้ว วันนี้สั้นๆเลย ก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ กดลิงก์เข้าไป แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ เราก็กดเชื่อมต่อบัญชีของคุณเลยนะครับ เร็วๆ เริ่มการเชื่อมต่อ ถ้า ทีนี้ขั้นตอนนี้ง่ายๆเลยก็ใส่การดีใน Garena คุณสมมุติผม ใส่เป็นอีก ID หนึ่งแล้วกันเนาะ ใส่เข้าไป โอเคไม่มีข้อมูลถ้าเรามีข้อมูลอ่ะก็คือใส่เสร็จปุ๊บเชื่อมเลยแค่นั้นจบก็ตาม step เลยครับภาษาไทยง่ายๆนะครับสำหรับคุณหาลิงก์ไม่เจอก็ใต้ลิงก์นี้เลย นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ นานๆจะมาทีนะครับเดี๋ยว มีอะไร อยากให้ทำอยากให้สอนก็บอกกันได้นะครับผมให้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่วงนี้ลงแต่อาหารเลยลงช็อตอาหารอย่างเดียวเลย โอเคครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ